Hello Hello my friend โอเคผมสวัสดีสุดปอกด้วยนะครับ วันนี้นะครับ หลายคนคอมเมนต์ถามผมว่าพี่อาร์มดัดฟันเหรอ จริงๆแล้วผมดัดมานานมากแล้วนะครับแต่สมัยเรียนปวชแล้วนะครับผมอันนี้ก็ใส่รีเทนเนอร์นะครับ จริงๆผมใส่ทุกวันนั่นแหละแต่คนไม่ค่อยได้เห็นกันเพราะว่าผมใส่เฉพาะตอนกลางคืนนะครับกลางวันจะไม่ค่อยใส่แต่นี่มาใส่กลางวันเพราะว่าแม่งเริ่มแน่นๆเริ่มบิ่นๆแล้วต้องใส่ช่วยมาหน่อยเดี๋ยวฟันล้มมาเดี๋ยวดัดใหม่ก็เรื่องใหญ่เลยนะครับและคลิปที่แล้วที่ผมลงไปนะครับ cast เกมก็มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับผมมีทั้งชมมีทั้งแบบว่าเอ้ยสนุกจังจริงๆแล้วการ cast เกมก็เป็นสิ่งที่ผมแบบไม่ค่อยทำมาก่อนนะไม่เคยทำนะครับผมที่ไม่ทำเพราะว่าไม่ใช่ไม่ชอบนะผมชอบเหมือนกันนะแต่ว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมได้ไม่นานนะครับทุกคนเล่นเกมได้แป๊บเดียวชั่วโมงนึงอะเต็มที่แล้วแล้วก็แบบเวียนหัวแล้วนะครับแล้วมีคอมเมนต์ที่ผมชอบมากเลยพี่อาร์มไม่ต้อง cast เกมหรอกปลูกต้นไม้ดีกว่า แต่ก็เรื่อง cast เกมผมก็ไม่ทำเป็นรายการหลักหรอกนะครับผมก็ทำนานทำทีเวลาเบื่อๆว่างๆผมก็เล่นเกมบ้างผมก็ไม่ใช่คนที่ไม่เล่นเกมเลยนะเล่นเกมเหมือนกันแต่ก็เล่นได้ไม่นานนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งครับผมบอกว่าไฟอะที่ผมซื้อมาไม่จำเป็นต้องปักอย่างนั้นก็ได้นะครับเอาไปแขวนไว้บนกำแพงก็ได้เฮ้ย โคตรเจ๋งเนี่ยนะถ้าเกิดใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็มาดูคลิปนี้เนี่ยไฟอันเนี้ยจริงๆแล้วมันถอดออกมาแล้วก็ไม่ต้องไปปักก็ได้เอามาแขวนได้บนนี้สุดยอดโอเคเดี๋ยวผมจะแขวนนะครับเดี๋ยวรอให้แดดมันร่มกว่านี้ก่อนโอ้โหนี่ไม่ไหวว่าร้อนชิบหายอ่ะวันนี้ก็คล้ายๆเดิมนะครับผมเพราะว่าบริษัทยังไม่เปิดแต่ผมก็ต้องทำงานหน้าคอมอยู่แต่เดี๋ยววันนี้ต้องไปซื้อของก่อนผมจะไปซื้ออะไรกินด้วยใครที่กำลังทานข้าวอยู่นะครับก็ขอให้ทานให้อร่อยจากคลิปนี้ด้วยนะครับ <laughs> แพรมไหนๆก็ผ่านออฟฟิศนะผมก็ขอแวะออฟฟิศสักหน่อยหนึ่ง ล็อกอีกแล้ว ไปดูกันว่ามีใครตื่นแล้วบ้างนะครับชั้น2ไม่มีครับแต่ไปดูชั้น3ดีที่มันไม่ได้วิดวาดอะไรมันก็นอนอยู่นะครับเพราะว่าวันหยุดนะครับไม่ทำงานทำการเราปล่อยให้มันนอนกันไปเราก็มาแบบว่าตรวจเช็คความเรียบร้อยของบริษัทเฉยๆนะครับเป้าหมายเราจะมาซื้ออะไรกินกับซื้อปลอกคอให้อัลฟาด้วยเพราะว่าอัลฟาใส่ปลอกคออันเก่าไม่ได้แล้วเพราะว่าอ้วนขึ้นนะครับแล้วแดดก็โคตรร้อนเลยดูดิไปซื้อของ ต้องซื้อแผ่นรองฉี่ด้วยเพราะว่าหมดแล้วได้มาแล้วเป็นแผ่นรองฉี่กับของเล่นกระจูจิกนะครับผมแล้วก็ปลอกคอด้วยซื้ออื่นต่อเย่ ไก่ย่างข้าวเหนียวกลับบ้าน ร้อนชิบหายเลยนะครับทุกคน ร้อนนี่มั้ย นั่ง อย่างนี้ นี่แหละที่ขยายขนาดมันได้สวยเปล่า ชอบเปล่าไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องแหละได้แล้วคอมันย่นของมันเองมันอ้วนโอเคกินข้าวดีกว่าซื้อไก่ย่างมาแต่ว่าไม่มีน้ำจิ้มแจ่วทำน้ำจิ้มแจ่วให้หน่อย
ได้เดี๋ยว
ใส่น้ำปลาไปแล้วพริกป่นไม่ต้องเยอะไม่ต้องเผ็ดมาก
แล้วก็นี่
อะไร
คงจื้อบอกว่าไส้หลายแซ่บหลาย
ผงชูรสไม่ต้องเยอะมากเฮ้ยแล้วมดมันเดินทับกันไปไหนกันเนี่ย มดเดินทับไปกินอะไรกันมา ตามเลยครับตามทางเลยครับนี่มานี่แล้วมานี่แล้วอ๋อ
ชัดเจน
ถังขยะมด โอ้โหแล้วเปิดถังขยะดูแล้วคนที่กำลังกินข้าวอยู่เดี๋ยวอ้วกแตกอ้วกแตน ป้ามาดูแม่ทำจิ้มแจ่ว
อ่ะชิมเบิ้งดู จริงๆมันต้องใส่อะไรนะผักชีฝรั่งกับ ต้นหอม
มั้ง ไม่รู้อ่ะมันก็อย่างนี้แหละ
ไม่รู้เรามากินกับไก่ดูอาจจะอร่อยก็ได้
โอเคมาได้แจ่วมาแล้วทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เราจะกินข้าวไปด้วยกันนะครับผมจะไม่ตัดแบบว่าโบบาอีกแล้วนะครับจะมากินไปพร้อมๆกันเลยนะครับมื้อแรกของวันในเวลาเที่ยงตรง
บ่ายสองแล้ว
อันจริงอ่ะ อย่างเงี้ยคือทีเด็ดแต่จริงๆแล้วต้องมีไข่เจียวด้วยนะถ้าเกิดมีไข่เจียวด้วยคือแจ่มมากแต่ว่าไม่เอากินไม่หมด
หูหนังไก่อ่ะแบบของดีอ่ะเป็นไงได้ไหมแจ่ว
ต้องกินไก่แบบซูชิเอาหนังมาพันข้าวเหนียวไว้นะครับ แจ่มมากเลยครับ
แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเป็นวันที่แม่เฟิร์นไปทำตาสองชั้นแล้ว ซึ่งตอนนี้อยู่ที่คลินิกเรียบร้อยนี่ดึง
อันนี้คือผ่ายัง
กำลังอยู่ค่ะตอนนี้ อันนี้คือฉีดยาชาอยู่ ตาแม่เฟิร์นแบบตุ๋ยมากอ่ะ
แล้วหนังตานี่เราเก็บไว้ย่างกินได้ไหม
<laughs> เออว่ะไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ลองถามคุณหมอ
ดึงเขาบอกกันว่าคนเราเนี่ยอร่อยมากเลยนะ
คนเราอร่อยมาก เนื้อคน
ใช่ เสือเวลามันได้กินคนแล้วมันจะไม่กินอย่างอื่นเลยมันจะล่าแต่คนอย่างเดียวเลย ได้ยินข่าวมา
มันจะเป็นยังไงวะเนาะรสชาติหวานหวานเนาะหรืออะไร
เคยแล้วพี่เคยแล้ว
เคยกินเนื้อคนเนาะ
เคยดมตัดหนังตีนตัวเองแล้วก็เอาไฟจุดกลิ่นลอยขึ้นมาคือแบบหอมจังวะ
<laughs> หอมหนังตีนตัวเอง
เนี่ย ใช่เนื้อคนไม่หอม
อือ
เดี๋ยววันนี้จะเป็นวันเริ่มที่พี่จะเริ่มทำโปรแกรมลดความอ้วนแบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งคำว่าอีกครั้งหนึ่งก็คือแบบว่าลองมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ทำไม่ได้ใจตัวเองสู้ใจตัวเองไม่ได้บางทีแม่งอร่อยมากอ่ะบางทีไปซื้อแบบว่าของเซเว่นอย่างเงี้ยเราแวะดูเรื่องนี้เซเว่นแม่งมีเยอะเกินไปอ่ะอาหารตามสั่งในเซเว่นก็มีแล้วด้วย
ใช่
ก็มีพิซซ่าเป็นถาดด้วยถาดมินิแล้วแบบโคตรน่ากินนะฮะแล้วผมก็ซัดกันอย่างบ้าคลั่งนะครับผมก็เลยเดินผ่านกระจกก็เริ่มรู้ว่าไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยเราจะเริ่มปีใหม่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ อืม
อยากทำตัวให้ดีมันก็สู้ด้านมืดเราไม่ได้จริงแต่ว่าจะเริ่มแล้วจะเริ่มโดยการแบบค่อยๆเริ่มไปทุกคนผมจะเริ่มโดยการแบบว่างดแบบว่าลดพวกของทอดของมันอะไรอย่างเงี้ยให้มากที่สุดแล้วก็อาจจะเรื่องข้าวด้วยเนี่ยข้าวสำคัญแป้งอ่ะต้องลดด้วยจะมากินผลไม้ให้เยอะขึ้นนะฮะแล้วก็ตั้งเป้าเองในทุกๆวันเนี่ยจะเก็บให้ได้8 8,900 ก็คือเนี่ยนาฬิกาเนี้ยมันจะมีบอกกับทุกคนว่าวันนี้เราเดินมากี่ก้าวแล้วพอครบ
อือหือ
8,000 ก็คือจุด complete ของ 1 วัน ถ้าเกิดวันไหนเดินไม่ถึง 8,900 ก็ต้องออกไปวิ่งเนี่ยก็ต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนไม่งั้นไม่ไหวนะครับทุกคนเหนียงออกแล้วตอนนี้
แก้มไม่ได้เหนียง
ก็หลีแม่งอร่อยทุกอย่างอะ แล้วอย่างเงี้ยกลางคืนอ่ะผมไปติดแบบว่ากินขนมปังเซเว่นใช่ไหมแล้วก็กินกับนมตอนกลางคืนอ่ะเที่ยงคืนอย่างเงี้ย
โดนเพลินดุประจำไม่ยอมนอน
แล้วยิ่งมาม่าเนี่ย เวลาที่ดีที่สุดของการกินมาม่าคือเลย5 ทุ่มขึ้นไปนะครับจะเป็นอะไรที่อร่อยมากกินต่ำมา5 ทุ่มไม่อร่อยทุกคนสามารถเม้นบอกได้นะครับว่ากินอะไรกันอยู่ผมไม่ได้หาเมนูไปกินบ้างบางวันตื่นมาก็คำถามคลาสสิกก็คือกินอะไรดีกินอะไรดีแล้วมันก็เบื่อเราก็ต้องมาหาหัวข้อกันคือจะเอาเส้นหรือจะเอาข้าวทุกวัน
ใช่
เนี่ยผมทำรายการมาทุกคน EP นี้ก็เท่าไหร่แล้ว31แล้วมั้ง30กว่าคลิปที่เริ่มทำเป็น vlog แบบว่าในชีวิตประจำวันมาก็แปลกใจนะทุกคนที่ทุกคนยังดูกันอยู่เนี่ยเพราะว่า
อืม
AO Story ในช่องนี้แม่งคือช่องของผมจริงๆใช่ไหมมันคือช่องบอกเล่าชีวิตผมทั้งหมดอ่ะ
อืม
เกือบในทุกๆวันเกือบทุกการกระทำของชีวิตอะผมถ่ายเอาไว้หมดนะครับแต่ก็มียิบยิบย่อยๆใช่ไหมเพราะว่าวันหนึ่งมี24ชั่วโมงในคลิปที่ทำมาก็ประมาณ20นาทีอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมก็มีอะไรทำเยอะแยะนะในแต่ละวันนะแต่หลักๆก็คืออันไหนที่มันสำคัญหรือว่าผมบอกว่าผมอยากจะให้ทุกคนดูได้ดูเนี่ยผมก็ถ่ายเก็บเอาไว้แล้วก็มาดูกันหนึ่งเลยผมก็จะเก็บไว้ดูในอนาคตด้วยนะล่าสุดอะกลับไปดูคลิปตัวเองใน EP แรกๆอะตอนไปเอารับอัลฟามาหรืออะไรเงี้ยเฮียอัลฟาโคตรน่ารักแล้วแบบว่ามันเฮ้ยมันตัวกระติ๊ดเดียวอะไรเงี้ยมันบางทีเวลามันผ่านไปเร็วแล้วแบบว่าเนี่ยแหละ
เออ
story ของผมก็คือช่องนี้นะครับเนี่ยมาโน่เหมือนกันมาโน่ก็ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยตอนนี้เบลเลอร์เบล่าเลยนะครับก็บ้านเหมือนกันตั้งแต่ยังไม่เริ่มไม่ทำอะไรก็จนมีทุกวันนี้มาก็ผมก็ถ่ายเก็บไว้ดูทั้งหมดก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ยังอุตส่าห์ชื่นชอบหรือว่าดูกันอยู่นะครับอย่างที่บอกไปก็คือเราก็จะโตพร้อมกันแล้วกันผมก็จะถ่ายชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยให้คนดูดูเรื่อยๆบางวันมันไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรจริงๆเหมือนทุกคนนั่นแหละวันนี้มันคือวันว่างๆก็มันก็ว่างจริงไม่มีอะไรทำจริงๆผมก็
อ่า วันพักอะไรอย่างเงี้ย
บางทีก็คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีนะครับแต่ก็จะพยายามสรรหามานั่นครับทุกคนยังไงครับปีนี้ก็จะเห็นผมยาวๆนะครับเห็นผมพัฒนาชีวิตตัวเองยังไงหรือว่าจะเจริญเติบโตกับช่องนี้ยังไงบ้างก็ลองติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกคน
ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกดด้วยนะคะ
ใช่คนที่นั่งดูเนี่ยบางคนดูทุกวันเลยนะไม่เคยกดแม่นแต่ว่าไม่กด
ใช่
subscribe
แต่คอมเมนต์นะขอให้ถึงล้าน sub ไวๆนะคะพี่อย่างเงี้ย
อย่างที่บอกไปหลายคลิปนะครับผมช่วยกดเป็นกำลังใจให้เรานะครับ
ใช่
อ๋ออ๋อ
ฮัลโหลครับ
อันนี้พี่อาร์มป่ะครับพี่อาร์มป่ะครับ
ใช่ครับติดต่ออะไรครับ
เออ
ว่าไงครับ ฮัลโหล นี่แหละครับก็จะมีเด็กโทรมาเรื่อยๆนะครับทุกวันนะครับก็อยากให้ทราบทั่วกันนะครับว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปหรือว่าทั้ง ohana หรือ AO แล้วแต่นะครับก็เป็นเบอร์ที่เอาไว้ติดต่องานนะครับให้ลูกค้าโทรมาคุยกับผมอย่างเดียวเถอะนะครับให้ผมต้องแบบมาเจออะไรอย่างนี้ในทุกๆวันเลยนะครับจริงๆก็ได้นะโทรมาคุยโทรมาอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่บางคนโทรมาก็ นะครับผมพูดจานะครับก็รู้ๆกันอยู่เพราะว่าเราไม่เห็นหน้าค่าตากันเห็นแต่เบอร์นะครับแต่จริงๆแล้วเบอร์มันก็ระบุบัตรประชาชนเลขบัตรอะไรอย่างนี้นะอาจจะมีเลขบัตรของแม่หรืออะไรโทรศัพท์ใครก็ว่ากันไปนะครับก็อย่าโทรป่วนเลยเนาะหมดแล้วมันหมดยุคของการโทรป่วนกันแล้วนะครับสมัยก่อนผมก็เคยเอาเข้าจริงพี่เคยเป็นแก๊งโทรป่วนอยู่เหมือนกันเนี่ยก็เหมือนเวรกรรมเหมือนกันนะเมื่อก่อนเป็นตู้โทรศัพท์นะครับแล้วก็หยอดเหรียญไปแล้วก็โทรเบอร์มั่วไปส่วนมากจะเป็นโทรเบอร์บ้านอย่างเงี้ย02นู่นนั่นไปนะครับก็แกล้งเขาอะนะก็โทรไปแกล้งโทรไปป่วนเงี้ยแหละก็รู้สึกว่าเวรกรรมจริงๆนั่นแหละครับประมาณนั้นนะครับก็ให้ผมรับโทรศัพท์เฉพาะลูกค้าเดียวก็เหนื่อยแย่แล้วนะครับผมเนาะ ถ้าแดมเสร็จแล้วครับนี่ก็ต้องเป็นหน้าที่ผมที่ยกออกไปข้างนอก
อันนี้ก็เป็นแผนกส่งของของเราได้ค่าจ้างวันละ10 บาท <laughs> นี่นะคะก็จะมีรถมาคอยรับแต่ว่าเฟิร์นไม่ออกไปเพราะว่าแดดร้อนดูเลยร้อนมากไม่ไหวขอบคุณนะคะขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลยนะคะ
โอเคนะครับเดี๋ยวก็รอแดดหดหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวว่ากันอีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะของีบก่อนละกัน <gasps> แล้ววันนี้ก็ได้เวลาที่จะเอาข้าวให้เจ้าเด็กกินปกติก็จะให้แต่อาหารเม็ดอย่างเดียวแหละนะแต่วันนี้ก็พยายามเปลี่ยนใส่ผักใส่อะไรไปให้เขาไม่เบื่อ
เสิร์ฟ ผักมั่งไข่ต้มมั่ง
อันนี้มีแครอทด้วยมีมันมีเนื้อส่วน นี่ แล้วก็คลุกๆไปนะครับกินบนให้ท้องแตก อันนี้เป็นกับข้าวใหม่ครับฟ้าไม่ค่อยได้กินเนื้อไก่เนื้ออะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะกินแต่อาหารเม็ดกับไข่แล้วก็ผักเปิดไฟก่อน นั่งรอนั่งรอมา หนึ่งสองสามกินของใหม่ของใหม่อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย นี่มันไก่ที่พ่อกินเมื่อเช้าหรือเปล่าเนี่ยในที่สุดก็ได้กินแล้วมาตอนนี้แดดร่มลมก็จะตกแล้วนะครับก็ได้เวลาที่จะผมจะมาประดิษฐ์ประดอยอย่างที่น้อง ROV ได้กล่าวไว้นะครับ ไฟมีทั้งหมด12ดวงผมมาติด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอดี12ดวงครบน่าจะสวยลุยนี่ครับผมก็ถอดออกมาโดยที่ไม่เอาที่ปักมาด้วยนะครับ สวยเนี่ยเดี๋ยวพอมีไฟมันต้องสวยขึ้นแน่เลยทำไมคิดไม่ได้วะ ต้องขอบคุณนะครับผมขอบคุณน้องคนที่เม้นต์มากนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาติดให้หมดนี้เลยแล้วกัน เนาะ เดี๋ยวเสาร์นี้ผมจะไปติดข้างนอกนะครับต้องเดินไปข้างนอก มุมจากนอกบ้านจะเป็นอย่างนี้ตึ้งอุ้ยสวยแน่เลยว่ะเดี๋ยวรอฟ้ามืดหน่อยดิดูดิเฮ้ยสุดยอดเลยว่ะชาวเน็ตต้องสุดยอดชาวเน็ต
เรียกว่าชาวเน็ตอะ
ใช่ชาวเน็ตต้องช่วยกันนะครับคอมเมนต์แล้วก็ผมจะได้นั่งอ่านแล้วก็หาไอเดียเจ๋งๆมาทำกันนะครับ
ไม่เอาเข้าข้างในเหรอ ไม่ได้ ตรงนี้อ่ะได้เรื่องไหมเนี่ยเออ
ตรงนี้ผมว่ามันก็ดีหลายๆอย่างเลยนะแดดลงด้วยนะครับเดี๋ยวต้องรอดูตอนคืนว่าจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับชื่อทำไมผมคิดไม่ได้วะ สวยเลยดูดิสวยเลย ในราคา60 บาทนะครับ Shopee ไปซื้อได้เลยเขาไม่ได้จ่ายผมนะแต่ผมจะบอกให้เฉยๆโอ้โห เกลี้ยงเลยเหรอลูกอัดสักเกลี้ยงเลยเหรอลูกโอ้โหเกือบเกลี้ยงเหลืออยู่ 2-3 เม็ดไม่เอาแล้วเหรอโจกก็ได้อยู่นี้ก่อนอยู่นี้ก่อนย่อยก่อนแล้วค่อยวิ่งเคยนะครับทุกคนผมเอาให้อัลฟากินเสร็จปุ๊บแล้วก็ปล่อยน้องวิ่งเลยอ้วกแตกครับอ้วกแตกเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากครับทุกคนก็จะเป็นพูดซะมากกว่าบ่นๆซะมากกว่านะครับเพราะว่าผมก็อยากลงคลิปให้คนดูทุกวันนะแต่ก็ตอนนี้ก็ทำได้แค่วันเว้นวันนะครับเพราะว่าผมก็ต้องเคลียร์งานกับ ohana ด้วยแล้วก็ต้องถ่ายอันนี้ด้วยแล้วก็ต้องตัดด้วยนะครับอย่าว่ากันนะครับถ้าเกิดแบบว่าคลิปมันไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยบางวันของคนเราก็อาจจะนิ่งๆไงอาจจะไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับมันก็วันว่างๆของผมนะครับอันนี้ก็เข้า30 EP แล้วนะครับก็เนี่ยทุกอย่างเนี่ยแหละทุกอย่างทั้งหมดในบ้านนี้หรือตัวผมเองหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับก็เดินทางมาโดยผ่านการถ่ายทำทุกอย่างนะครับก็คงจะต้องพักผ่อนกันบ้างนะครับก็ถ่ายกันชิวๆแล้วกันเนาะผมก็อาจจะเนี่ย cast game ให้ดูเดี๋ยวหน่อยก็อย่างที่บอกไปว่าจะเล่นกับสบอนบ้างอะไรบ้างนะครับทำให้ทุกคนสนุกสนานกับคลิปนะครับผมก็ช่องนี้มันก็จะแตกต่างตัวผมเองนะก็จะแตกต่างกับช่อง ohana หน่อยหนึ่งนะครับก็ ohana ก็จะเห็นผมบ้าๆบอๆทุกคนตลกปกฮาไปวันๆนะครับหลายคนก็เม้นบอกว่าเอ้ยพี่อาร์มแม่งเป็นคน2บุคลิกจริงๆอ่ะมี 3-4 บุคลิกเลยนะเหมือนทุกคนนั่นแหละนะครับตื่นขึ้นมาก็มีบุคลิกซึมยังโหลดไม่เสร็จก็ซึมซึมมึนมึนคงกินข้าวอะไรไปพอช่วงสายๆหน่อยก็เริ่มมีแรงทำนู่นทำนี่เวลาไปอยู่กับเพื่อนก็สนุกเฮฮาอยู่คนเดียวก็นิ่งๆชิลๆนะครับมันก็เหมือนกับทุกคนแหละนะครับตอนผมอยู่กับ ohana ก็ได้ทำกับเพื่อนได้อยู่กับเพื่อนได้ถ่ายคลิปกับเพื่อนก็เหมือนเล่นสนุกกับเพื่อนมีอะไรให้พูดมีอะไรทำมีอะไรมากมายนะครับแต่พอมาอยู่คนเดียวอยู่กับน้องเฟิร์นเนี่ยก็คือการใช้ชีวิตของผมในแต่ละวันนั่นแหละอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไปคลิปมันจะสนุกสนุกเพราะว่ามันมีมุกมีอะไรมีการขำมีอะไรพวกนั้นก็จะเป็นการที่ผมจะไปถ่ายเหมือนอารมณ์เป็นเบื้องหลังกองถ่าย ohana อะไรอย่างเงี้ยก็จะสนุกเฮฮานะครับเพราะว่าได้อยู่กับเพื่อนให้ผมอยู่คนเดียวแล้วก็มาเฮฮาด้วยมันก็ยากหน่อยอะลองไหม นะเดี๋ยวผมจะลองเป็นอาร์ม ohana ดูนะครับ อ้าวโอเคทุกคนครับผมโอ้โหมาแล้ววันนี้บอกไว้เลยว่าเพิ่งรดน้ำเสร็จไปนะน้ำเพิ่งรดเสร็จไปก็ชุ่มฉ่ำเลยดูดิทุกคนนั่นไอ้จอนก็มาแล้วผู้บริหารเขาก็มาแล้ว ทำอะไร มาไดโวไดโวคืออะไร ที่เป่าลมที่เป่าลมเป็นยังไงวะบ้านกูมีด้วยเหรอวะ ไหนมึงดูดิตอนนี้กูกำลังเป็นอาร์ม ohana อยู่
เอาเหรอ
เมื่อกี้เป็นอาร์ม AO นิ่งๆไป
อันนี้เป็นน้ำเขาได้
ไหนดูดิไดโวเป็นไงบ้านกูเคยมีด้วยเหรอวะ
อยู่ข้างบนเลย
ข้างบนไหน
ข้างบนห้องเก็บของ
จริงเหรอ
จริง
กูยังไม่รู้เลยมึงรู้ได้ยังไงเดี๋ยวกูจะขึ้นตามไปดูเอาไป มึงรู้ว่ากูได้ยังไงเนี่ยในบ้านกูเลยเนี่ยเอาไปดิมึงเปิดดิ
ไปก่อนเนี่ยนะโอ้
เฮ้ย มันมาอยู่นี่ได้ยังไงวะ
นั่นน่ะสิผมก็อยากจะรู้
แล้วใครมาเอา
ผมเลยมา
เอาทำอะไร
เอาไปเป่าคอมเพราะว่าเดี๋ยวจะเคลียร์คอมรอทำงานใหม่
โอเคไปมึงรู้ได้ยังไงว่ามีไดโวอยู่ในห้องนี้ไอ้บ้าเอ้ย
เดี๋ยวแฟนเล่นกับหมาก่อน
อ่ะแวะก่อนโอ้โหผมได้รู้สึกดีใจมากเลยครับที่พี่จอนมาเล่นกับผมผมอยู่ในนี้มานานแล้วไม่มีใครที่เล่นกับผมเลยขอบคุณพี่จอนครับที่ลูบหัวผมอย่างจริงจังแล้วก็สนุกสนานไปกับการที่ผมทำตัวน่ารักน่าชังแบบนี้นะครับ
เสียงหล่อจัง
ขอบคุณพี่จอนมากครับ
ไปละ
อ่ะไปเจอกัน
สวัสดีครับ
บ๊ายบายก็เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับนี่คืออาร์ม ohana นะครับที่ บ้าบอไปเนี่ยพอมีเพื่อนหรือว่ามีน้องมีอะไรที่เราแบบว่าที่สนิทหรือว่าอะไรแบบนี้นะมันก็เล่นได้เหมือนทุกคนเนี่ยสนิทกับเพื่อนกับฝูงอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคุยได้เล่นได้นะมันก็เหมือนกับผมมาแหละที่ทำงาน ohana ก็อยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรมันก็บ้าได้เหมือนกันแล้วก็เพี้ยนได้เหมือนกันเล่นอะไรที่มันเราไม่ต้อง keep look อะไรเลยอยู่กับเพื่อนเหนื่อยเลย เดี๋ยวอนาคตคลิปของช่องนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวของผมที่ได้เริ่มการทำงานบริษัทได้เปิดขึ้นนะครับแล้วก็กิจกรรมยามว่างของผมหรือว่างานอดิเรกของผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นการวาดรูปอะไรพวกนี้เดี๋ยวก็จะแขวนให้เต็มนี่อย่างที่เคยบอกเอาไว้นะครับแล้วถ้าเกิดผมเบื่อการวาดรูปแล้วก็จะมีงานอดิเรกเยอะมาอีกที่อยากจะทำนะครับผมอาจจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสนามโบว์ลิ่งโยนโบว์ลิ่งกัน
นี่ล่าสุดเขาเพิ่งคุยไปว่าอะไรนะถักโครเชต์อะ
ถักโครเชต์กัน ทำผ้าพันคอกันแล้วนะครับสอนกันไป
หาทำไปเรื่อยหมด
หรือไม่ก็เป็นเปเปอร์มาเช่นั่งจิ้มจิ้มจิ้มเอาหนังสือพิมพ์ขยายขยำไปเป็นชั่วโมงเรียนนะครับผมก็เหมือนห้องเรียนที่นี่ ชีวิตก็เหมือนห้องเรียนเหมือนกันนะครับทุกคนการที่เรารู้ว่าตัวเองรู้ไปทุกเรื่องเก่งไปทุกอย่างอะไรเงี้ยเนี่ยผมเนี่ยเป็นอาร์ม ohana ที่เป็น CEO บริษัท ohana เลยนะพี่คือผู้บริหาร ohana เลยนะเว้ยแต่บางทีบางอย่างอย่างไอจอนอย่างเงี้ยมันมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมพี่ก็ไม่รู้พี่ก็ต้องถามมัน
ใช่
เราไม่ได้รู้ไปทั้งหมดนะครับเราไม่ได้เก่งไปทั้งหมดทุกอย่างถ้าเกิดเราหยุดพูดแล้วเราก็หยุดคิดรับฟังคนอื่นบ้างเราก็จะได้ความรู้ใหม่เยอะมากมายอย่าไปทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะคำนี้คนได้ยินเยอะแล้วแหละน้ำเต็มแก้วทำให้แก้วว่างเข้าไว้จะได้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างในชีวิตอะไรเงี้ยคำพูดนี้มันเป็นคำพูดที่อาจจะดูน่าเบื่อนะครับแต่มันก็จริงในชีวิตจริงของเรา
ใช่ อารมณ์แบบว่าอะไรนะมีคำหนึ่งทำสิ่งที่ถนัดให้เป็นสิ่งที่อ่อนหัดอยู่เสมอประมาณนั้น
มันหมายความว่าไง
เหมือนกันอะแหละ <laughs> เหมือนแบบว่าไม่ต้อง
นะ ทำสิ่งที่ถนัดให้อ่อนหัดอยู่เสมอ
ใช่
เวลาทำอยู่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่เหมือนแบบเหมือนไม่เป็นอะแบบ
มันคือจังหวะการใช้ชีวิตนะไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นเลยก็ได้มันคือการมันจะกลายเป็นการหลอกคนไปแบบเอ้ยไม่เป็นเลยทำเป็น innocent นู่นนี่นั่นไปมันอยู่ที่จังหวะการใช้ skill นี้นะคน skill เงียบเราถ้าเกิดเราไปเจอคนที่เขาโอ้โหยิงพยองเป็นทุกอย่างนั่นแหละเราควรเงียบแล้วรับฟังเขาแล้วอันไหนเรารู้จริงนะเรายิ่งรู้ด้วยว่าแม่งรู้จริงหรือเปล่า
อืม
เราเงียบฟังเขาถ้าเกิดเขาผิดรู้แล้วว่าไอ้เหี้ยนี่ปัญญาอ่อนแล้ว เตะและทำเตะท่าแล้วแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในกลุ่มสังคมที่เขาดีที่เขาก็เงียบรับฟังเหมือนกันเรามีความรู้อะไรเราก็ต้องเผยแพร่เราต้องบอกกล่าวสั่งสอนกันไปเหมือนที่ผมทำกับเด็กๆที่ออฟฟิศเนี่ยแหละครับผมตอนนี้ก็เปิดช่องกันเกือบทุกคนแล้ว
ใช่
มีช่องมีอะไรกันหมดแล้วสร้างรายได้ให้ตัวเองแล้วเป็นรายได้เสริมอาชีพเสริมการถ่ายคลิปหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นงานอดิเรกเหมือนกันผมก็มีงานหลักของผมก็คือการทำ ohana นะทำเพราะว่ามันเป็นบริษัทมันต้องรับภาระหลายคนห้ามทำให้บริษัทเจ๊งอ่ะไม่งั้นคนอื่นก็ต้องเจ๊งด้วยผมเจ๊งเองไม่เท่าไหร่แต่ผมไม่อยากให้น้องๆหรือว่าเพื่อนๆเจ๊งไปด้วยก็ต้องตั้งใจมากนะอาจจะไม่มีเวลามาทำ AO เท่าไหร่ AO นี่ก็คืองานอดิเรกของผมเหมือนกันถ่ายไปเรื่อยดูชีวิตตัวเองไปเวลาถ่ายไปเยอะๆเรากลับมาดูคลิปเก่าๆมันก็แบบเฮ้ยตลกดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนที่เคยบอกไปแล้วก็ทำ AOKJ อีกอยากร้องเพลงก็ร้องเพลงนั่นก็คืองานอดิเรกของผมนะครับแต่เป็นงานอดิเรกที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนนะที่อยากเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าอยากจะทำอาชีพอะไรแบบนี้นะอย่ามองถึงความสำเร็จของผมเว้ยอย่ามองว่าเอ้ยก็พี่ดังแล้วนี่มีคนติดตามแล้วให้มองย้อนกลับไปนะครับว่าผมอะกว่าจะมีทุกวันนี้ได้ยังไงมันไม่ใช่ดีดนิ้วแล้วก็โอ้ผมมีชื่อเสียงเลยทุกคนรู้จักผมเลยไม่ใช่ผมก็ต้องผ่านการเริ่มต้นมาเหมือนกันอาชีพยูทูบเบอร์มันไม่ใช่แค่ทำเดือน2เดือนแล้วจะเห็นผลแล้วก็สร้างรายได้ได้เลยไม่ใช่มันทำเป็นปีนะทุกคนเหมือนเนี่ยช่อง AO เนี่ยผมก็ทำเป็นปีเนี่ยกว่าจะมีรายได้กว่าจะรู้สึกว่าโอเคแล้วสามารถเอารายได้ตรงนี้ไปจ้างพนักงานจ้างอองตองจ้างอะไรมาให้มาดูแลอยู่ที่ว่าทุกคนอ่ะจะพร้อมหรือเปล่าพร้อมเสียเวลากับการปั้นมันขึ้นมาเนี่ยปั้นช่องขึ้นมาให้ได้แสน sub 200,000 sub ให้ได้วิวหมื่นวิวแสนวิวล้านวิวเนี่ยมันใช้เวลาเป็นปีทุกคนพร้อมหรือเปล่าพร้อมที่จะรับสภาพในช่วงแรกๆหรือเปล่าที่ไอ้เหี้ยเอ้ยวิวน้อยไม่มีคนดูเลยว่าไม่มีใครชอบกูแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเกิดคุณคิดแบบนั้นแล้วคุณก็ท้อตอนนั้นก็จะไม่เกิดขึ้น เนาะเราก็ฝ่าฟันเนี่ยผมก็สู้ยิบตาเลยกว่าจะให้ AO เกิดมาอย่างนี้ได้เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ย ohana เราเคยทำได้แล้วอะแต่ ohana ของเราอะที่ได้5ล้าน sub เนี้ยเพราะว่าเรามีหลายคนไงเลยอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดกูคนเดียวอะกูจะทำได้หรือเปล่าจะมีคนชอบกูจริงๆอย่างที่กูรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงตอนนี้ในเวลา1ปีที่ผมเปิดช่องนี้มาก็รู้สึกได้ว่ามันเกิดแก๊งสุดปอกขึ้นมาแล้วอะ ผมก็เชื่อเลยว่าทุกคนก็ต้องชื่นชมผมหรือว่ารักผมหรือว่าชอบในตัวผมที่เป็นตัวผมแบบนี้ไม่ใช่ว่าไอ้อาร์มต้อง ohana เท่านั้นกูต้องบ้าตลอดเวลากูต้องอ้วกต้องอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาถึงจะชอบมันไม่ใช่ผมเลยรู้เลยว่าแก๊งสุดปอกของเรามันแข็งแกร่งมากครับผมเป็นตัวเองสุดๆแล้วในช่องนี้ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองรู้สึกดีรู้สึกชอบมีความสุขไปกับมันด้วยพอผมมีความสุขปุ๊บผมก็จะแบ่งความสุขนี้หรือว่าพลังบวกนี้ให้กับคนดูด้วยนะครับก็จะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็แล้วแต่นะครับผมพูดไปเรื่อยเปื่อยย้อนกลับไปดูคลิปย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆคลิปหนึ่งนะผมพูดว่าครับผมประมาณ180,000กว่าครั้งต่อหนึ่งคลิป
เออจริง
โอเคนะครับผมสวัสดีครับผมนี่ไม่หูหนึ่งครับผมหนึ่งครับผมครับผม นั่งดูไอ้เหี้ยครับผมเหี้ยอะไรยากขนาดนั้นวะแต่ก็จะพยายามนะครับผมนี่เอาอย่างแต่ผมก็จะพยายามพูดให้มันน้อยลงเพราะว่ามันน่าเบื่อมันฟังแล้วขัดหูตัวเองเหมือนกันผมก็เชื่อว่าทุกคนก็อาจจะขัดหูด้วยเหมือนกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันถ้าเกิดแบบถ้าส่วนตัวอย่างเงี้ย ไม่ได้มีความรู้สึกนั้นเลยว่าแบบ
นะ
ไม่ได้มานั่งเขาเรียกว่าอะไรอะ
นั่งจับผิดเหรอ
นั่งจับผิดเออว่าแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มันฟังไปเรื่อย
โอเคงั้นกูจะพูดอย่างนี้ตลอดไปครับผม ผมมาทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม
อันนี้เป็นปัญหาส่วนตัวของพี่อาร์มละ
<laughs> เออใช่ใช่
จริงก็ยังไม่เคยมีคอมเมนต์เลยนะว่าแบบพี่ผมว่าพี่พูดครับผมเยอะเกินไปอะไรเงี้ยก็ไม่เคยเจอนะ
โอเคโอเคอ่ะตามนั้นแล้วกันนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ก็จะมีผมจะรอให้มันพระอาทิตย์ตกดินจนให้ไฟพวกนี้มันเด้งขึ้นมาแล้วจะดูว่าความสวยขนาดไหนแต่ผมคาดการณ์แล้วว่ามันต้องสวยแน่ๆต้องขอบคุณน้องคนนั้นครับผมชื่ออะไรไม่รู้ข้างหน้าแชร์เจเลียอะไรไม่รู้แต่ข้างหลัง ROV ที่เขาเม้นต์มาบอกผมนะครับก็ขอบคุณมากนะครับเช่นเคยครับเหมือนน้องคนนี้เลยใครอยากเม้นอะไรอยากจะสอนอะไรผมหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรผมสามารถเม้นมาได้นะแก๊งสุดปอกของเราเม้นได้ทุกอย่างนะครับผมจะอ่านทุกอย่างและที่ผมตอบไปในคอมเมนต์ใต้คลิปหรืออะไรพวกนี้ผมบ้างอองตองบ้างสลับกันไปนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการปักหมุดใต้คลิปใน YouTube เนี่ยผมเองนะครับเพราะว่าคลิปล่าสุดอะมีคนเม้นว่าไม่ใช่พี่อาร์มหลอกเป็นพี่อาร์มแล้วก็เรียกยอดไลค์กูจะเอาไลค์ตรงคอมเมนต์มาทำอะไรไม่รู้กูอยากได้ไลค์ในคลิปมากกว่านะครับช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะกดไลค์ให้มันแบบสักคลิปละ10,000ไลค์ก็พอแล้ว
อืม
พอใจแล้วนะครับอ่ะตามนี้เดี๋ยวท้ายคลิปนี้อย่างที่บอกเดี๋ยวจะไฟจะขึ้นแล้วเดี๋ยวจะดูว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับผมคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ vlog นี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แดดกำลังจะหมดไปครับติด3อันแล้วนอนนอนนอนนะครับกับอันนี้นี่ก็ติดแล้วโอ้ยเยอะแล้วเยอะแล้วผมจะไปเร่งมันนะครับ ตึง ตึง ตึงตึง ตึงอ้าวสวยจริงด้วยว่าเฮ้ยสวยว่าโอ้ยถ้าเกิดมันมืดกว่านี้คงต้องสวยกว่านี้แน่นอนเลยนะครับ ข้างในมันจะเป็นแบบว่าเหมือนเปลวไฟเทียนนะทุกคนดูเนี่ยมันจะฟึบวับฟึบวับอย่างนี้นะครับดูดิ เอ้ยสวยว่ะ โอ้โห สวยงามนะครับ สุดยอดมากเลยไอเดียดีมากเลยครับขอบคุณมากนะครับผมถ้าเกิดมีเรื่องอะไรอื่นๆก็สามารถเม้นแนะนำผมได้นะครับผมเพราะมันสวยจริงๆทุกคนดูดิ ไอเดียดีว่ะ แจม